นี่ครับเกม Binary Land นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับ มีให้เลือกสองตัวนะฮะ แต่ยังไงเราก็ต้องบังคับสองตัวอยู่ดีนะครับ จะเป็นกูรินหรือว่ามารอนนะฮะ เลือกกูรินแล้วกัน เพศชาย มีตัวละครสามตัวนะครับมา continue ก็คือถ้าเราเลือก เอ่อ ชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมแล้ว เออช่างมันเถอะ เป็นเพนกวินตัวผู้ชายนะฮะ เราก็จะได้ บังคับถูกทิศทางนะครับ ในตัวผู้ชาย แต่ถ้าเรา เลือกตัวผู้หญิงก็จะเป็นตัวผู้หญิงที่บังคับถูกทิศทาง มันจะเล่นงงๆนิดนึงนะฮะ ก็คือ เราจะบังคับ ตัวเอง นะครับ บังคับสองตัวในครั้งเดียวกันเลย โดยตัวเพนกวินผู้ชายถ้าเราเลือก เราก็กดขวามันก็ไปขวากดซ้ายมันก็ไปซ้ายใช่ไหม แต่ตัวผู้หญิงจะทำตรงข้ามเหมือนจะเป็นกระจกนะครับ อ่าคุณเบิร์ตบอกโหดมากครับไลฟ์ต่อเลยเหรอครับ สนุกสนุกครับมาน้องบอลบอกสนุกสนุกครับ ปะหือ อันนี้ตายเลยปะเนี่ย เอ้าตายเลยเหรอ อ๋อต้องเอาผู้ชายไปช่วยปะ อ่าข้ามไปช่วยได้ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ฮะแล้วก็ไปให้สุดเพื่อที่จะมายังหัวใจได้พร้อมกันนะครับ เมื่อกี้ขอบคุณคุณเบิร์ดด้วยนะครับที่กดไลค์ให้ครับ อ๋อถ้าตายคู่ถ้าโดนจับคู่ก็คือแพ้อ่ะ โอ้ยยังไงเนี่ยเก็บหัวใจ ช่วยผู้หญิงได้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไปผู้หญิงไปต่อครับผู้หญิงไปต่อตึ๊ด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 เป็นผู้หญิงไปต่อ ลงเหมือนกันเข้าหาเข้าหาเฮ้ยอะไรอ่ะ อีปลาอุ้ยเก็บไม่ทันช่างมัน เอาให้ได้โบนัสให้ครบนะครับ ตึ๊บตึ๊บ ไปฮะ เก้าสิบเก้าด่านด้วยเวลาหนึ่งชั่วโมงผมจะสามารถทำได้หรือไม่ เอ้ยมี ไอเทมอย่างนี้ให้เก็บอ๋อได้แค่พลังนะฮะได้เอ้ยไม่ได้พลังคะแนน ปุ๊บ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 ฆ่าได้หมดนะฆ่าได้หมดไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ในการเจอกับศัตรูแต่ว่าต้องดู ดูดูให้ดีนะฮะ ดูดูให้ดีอย่าให้ แมงมุมมาฆ่าเรา สักระยะประมาณนี้โอเคเรียบร้อยฮะ ผมบอยบอกวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับแหมอยู่สู้ไม่ไหวนะฮะ น้องบอยบอกไปช่วยช่วยยิงยายยิงยายอ่าฝันดีนะครับคุณเบิร์ตขอบคุณที่เข้ามารับชม คุณเบิร์ตบอกไม่ไหวแล้วนะช่วยได้แค่นี้ เก็บเก็บเก็บ ปริศนาไม่รู้หลังๆจะยากขนาดไหนนะครับ เกมนี้เอ้ยชุบๆต้องตาดีๆฮะ ช่วย ถ้าเด็กเล่นเนี่ยจะช่วยพัฒนาการในการ แยกโสตประสาทในการมองสองจอสายตาว่องไวนะครับนี่เพิ่งด่านที่อะไรเองด่านหกเองนะฮะ ไม่ง่ายครับไม่ง่ายบอกเลย ทำยังไงให้มัน อ๋อนี่ไงขังไว้ขังไว้ขังไว้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันหรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะอ๋อรู้แล้วนี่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  อะไร นี่นี่นี่ได้ละได้ละ มาสิมาสิ คลายได้ เฮ้ยมันไม่พอดีอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงอ่า genius เวลาให้เราเท่าไหร่เนี่ย อือหือ เก็บเก็บ เร็ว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  มุมจะเยอะไปไหน โหยแยกประสาทดีๆเลยฮะว่าตัวไหนกด กดตรงข้ามตัวไหนกด ข้างเดียวกันโอเค ดูตัวผู้หญิงก่อนนะฮะ ตรงข้ามเอ้า จะเร่งทำไมเนี่ย อ๋อมันจะเดินผ่านได้เลย เอ้ยนิดเดียวโอเค โบนัสอีกแล้ว เฮ้ย โมัวแต่พงกพงก เฮ้ยเวลาจะหมดเวลาจะหมด ช่วยเก็บหน่อย โอ้ย ขึ้นสิขึ้นสิขึ้นโอ้ยเวลาจะหมดครับ เก็บทุกอันไม่ได้ละเก็บทุกอันไม่ได้ละ พอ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  อ่า ผมไม่ทันนะฮะเอาแค่นี้พอ เอ้ยมีนกด้วยยังไงเนี่ย นกช่วยเราหรือศัตรูวะ ไม่รู้อ่ะไม่เคยเล่น อ๋อมันจะสลับกัน เท่านั้นเอง โอ้ยสลับกันแล้วดูง่ายเลยอ่ะ สลับกันแล้วดูง่ายเลยฮะ จริงๆผมควรเลือกตัวเมียไหมจะได้ดูง่ายปะ เนี่ยสลับกันจึ๊บจึ๊บไม่ได้ เฮ้ย มามามา อ้าวง่ายสิอย่างงี้ เยี่ยม สลับกันเลยได้ไหมอ่ะ เอาละครับ น่าจะงงน้อยกว่าปะ โอ้ยแมงมุมอยู่ดีก็เร็ว ไปช่วยไปช่วยอ๋อผู้หญิงโดนจับโอเค ลืมดูเลย เอาละครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ วิ่งเร็วกว่านี้เร่งเร็วกว่านี้ปุ๊บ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  มันวิ่งเร็วขึ้นได้ไหม ที่ยากอะไรขนาดนั้น เวลาเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะหุ้ยมันเจ็ดร้อยอ่ะเมื่อกี้เก้าร้อยยัง ยังยากอยู่แล้วนะเนี่ย ลดเหลือเจ็ดร้อย ปั๊บปั๊บปั๊บ ต้องยังไงวะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้อ่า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 ได้ได้อย่างนี้ สักประมาณช่องที่ตรงนี้ ใช่ป่ะเฮ้ย โอ้เกือบ เบี้ยวไปนิดนึง นึกว่าไม่ใช่ <coughs> โบนัสอีกแล้วครับ นับวันยิ่งน้อยลงน้อยลง เฮ้ยนับด่านยิ่งน้อยลงน้อยลง <laughs> เอาแค่นั้นเลย ต้องไปทางไหนเนี่ยเพื่อให้มันง่ายที่สุด ถ้ายิ่งยิ่งจบไวก็จะยิ่ง ยิ่งผ่านได้ง่ายๆอ๋อนี่ไงขึ้นมาชึบชึบชึบ ชึบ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 ไปให้สุดก่อน เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยลูกไฟมา ไปที่อื่นได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงได้แล้วอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน อ่าอย่างนี้ได้แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวผมหลบ โอ้โหจะมันจะให้หลบไหมเนี่ย กดขวาแล้วก็ลง อ้าไม่ทันเอ้ยเอ้ยเอ้ยทันทันทัน อ้าว เออ ไปเร็วที่สุดไปให้เร็วที่สุด ผมว่าหลบมานี่กัน ตัวผู้หญิงหลบมานี่ก่อน โอ้ยลูกไฟมันตามลึกตามลึก เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้ผ่านตลอดครับอ๋อต้องเก็บอันนี้ผ่านตลอดเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย <laughs> เก็บอะไรวะทำไมวิ่งได้ผ่านตลอด หรือเราควรเล่นเท่าที่ไหววะ ต้องเก็บไอเทมให้ได้อะ อ่าถ้าระยะนี้ก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรออ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว เฮ้ยมันไปได้แล้วผ่านได้แล้วผ่านได้แล้วเยี่ยมโอ้โห จังหวะ เวลาก็บีบแล้วก็เร็วขึ้นด้วย มันเก้าสิบเก้าด่านได้จริงๆใช่ไหมอ่ะ หรือผมเอาเล่นเอาที่เท่าที่ไหว เอาละครับ โอ้ยเดี๋ยวสิโอ้โหกำลังได้เข้าได้เข้าเข็ม มันสักระดับไหนขึ้นก่อนเอ้ยเออ เอาละฮะลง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 ขึ้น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 เอาละอ้ายผ่านได้เว้ย มันต้องมีจังหวะบ้างแหละ โอ้แล้วโบนัสก็จะให้เวลาน้อยไปไหนเนี่ย ทันไหมเนี่ย โลภโลภโลภ เฮ้ยเข้าหาดิเข้าหาหือเฉียดฉิว พลาดไปอันหนึ่ง เห็นแล้วจะยิงไม่ทันนะฮะ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เอ้ย โอเค เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลงมาปุ๊บเข้ามาเอาละเอาละจังหวะให้ได้ลูกไฟอย่าเพิ่งมา อ่าต้องอาศัยการ ช่วงชิงจังหวะ ดีนะเมื่อกี้มันไม่เดินลงมา ลงมาก็ตาย ลงมาก็ตายลงมาก็ตาย เอาแล้วลูกไฟมาทำไมครับไม่ได้ต้อนรับ ไม่ได้ต้อนรับนายเลย ไม่ได้ต้อนรับนายเลย เอาเอามาอีก <laughs> หันมั่วไปหมด เออฮะ เฮ้ยตัวผู้หญิงหลบตัวผู้หญิงหลบ เอาละหลุดจากล้นเอ่อหลุดจากลูกไฟได้แล้วฮะแต่ว่ามันมาแล้วล่ะ มันมาแล้วมันมาแล้วเอาละ อ่าง่ายกว่าด่านเมื่อกี้ครับ ยี่สิบเอ็ดด่านเข้าไปแล้วครับ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าตำแหน่งมันไม่ยากเนี่ย โอกาส โอกาสชนะสูงกว่าโอ้โหดูดิ โอกาสชนะสูงกว่า ตำแหน่งยากๆนะฮะ นี่ไงตำแหน่งไม่ยากก็จะผ่านได้ง่าย ที่เหลือก็แค่ จังหวะให้ได้ อันนี้ก็ถือว่าไม่ยาก ช่วงบั้นปลาย โอ้โห แต่มายากตรงศัตรู อ่ะเอ้ยเอ้ยหูยเกือบไม่ทัน เกือบดู ไม่ทัน อ่ารอดแล้วรอดแล้ว สำเร็จนี่ฮะ ถ้าตำแหน่งสุดท้ายมันไม่ยากในการ เจอกันพอดีก็จะ ผ่านได้ง่ายๆ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนตึ๊ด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 ลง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  ไม่ทันแล้วเร็วเร็วเร็วเข้าหาเข้าหาโอเค เอาพอประมาณนะฮะ ต้องคำนวณดีๆทันไม่ทัน อ่านี้ก็ไม่ไม่ยาก หรือเปล่า ไม่น่ายากไม่น่ายาก อ่าพระเอกอยู่ในตำแหน่งที่โอเคละ เอาเฮ้ยเอ้ยเอาแล้วครับรอดรอดรอดเห็นไหมไม่ยากไม่ยาก งงปุ่มงงปุ่ม เอาโดนบีบครับเอ้ยเอ้ยรีบขึ้นรีบขึ้นอ่ารอดรอดรอด ทีนี้ก็รีบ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  รีบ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  รีบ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 เอ้ยฮึบอ่าเสร็จเรียบร้อย เฮ้ยได้ได้ได้เอาละ <laughs> อยู่ดีมันก็ไม่สนใจเรา เนี่ยถ้าไม่มีใครมายุ่งกับเราก็สบายแล้วอยู่ที่จังหวะจริงๆแล้วแต่ว่ายังพอมีหนทางอยู่นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเราจะลงไปอย่างนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วก็เอ้ยโอ้โหจะได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลัก ปึ๊บปึ๊บอ่า โบนัส โบนัสก็นับเป็นด่านนะครับ ผมไม่เอาอะไรเยอะแล้วกัน เอาให้ผ่านๆ เอาแค่นี้พอ โอ้ย ลูกไฟมา จุกจุกจุก จุกจุกจุก เอ้ยเอ้ย โอ้แมงมุม ต้องดูดีๆเลย เอ้ยเอ้ยโห เอ้ย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น อากมาครับ ทันครับ อือ ดีนะไม่วิ่งมาหาเราเมื่อกี้ อันนี้ก็น่าจะได้อยู่มั้ง สิ่งที่เป็นอันตรายของเราก็แค่ลูกไฟเนี่ยแหละ อย่างอื่นก็ พอรับมือได้อยู่ อ่า ได้ได้ได้ เร็วๆก่อนลูกไฟมา เอ้า เอ้ย ผมเดินผิดอะไรเนี่ย เมื่อกี้ โอเค อ่า ตกใจหมด ต้องเลี้ยวก่อนเลยฮะ เอาละ เอาละ เอ้ยเอ้ย อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา ขอขึ้นก่อน ขอขึ้นก่อน เอ้ยเอ้ย งงงงงง งงปุ่ม งงปุ่ม อ้าว ได้ฮะ ได้ฮะ แมงมุม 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 เยี่ยม สามสองเข้าไปละ จริงคนดูดูแค่ไม่กี่ด่านก็เบื่อแล้วนะฮะ ก็ เขาก็คงกดข้ามมันอะ แต่ทำให้รู้ว่าเราสามารถพิชิตได้นะฮะ แม้จะใช้เซฟช่วยก็เถอะ อ่าโบนัส ไม่น้อยลงน้อยลง น้อยลงก็ไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละ เอาให้จบพอ หลบลูกไฟได้ก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เออ เฮ้ยลูกไฟอย่า ไปที่อื่นอ่าโอเค เออมันไม่ตรงกันเป๊ะๆนะฮะแล้วแมงมุมมันมาแล้วผมก็ หล่นไม่ยอมยิง โอ้คุณคุณวัชระชัยนะครับที่กดไลค์ให้ครับ ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับ โอ้โห เอาละเอาละอ่า เนี่ยแหละพอผ่านลูกไฟไปได้มันก็สบาย สำหรับใครที่เพิ่งเปิดมาดูนะฮะ เกมนี้ก็คือเราจะ บังคับสองตัวละคร ตัวหนึ่งจะบังคับตามทิศทางอีกตัวจะบังคับ สลับฝั่งกันนะฮะต้องสมาธิสติดีๆเลยล่ะ เฮ้ยผ่านลูกไฟได้แล้วผ่านลูกไฟได้แล้ว เอ้ยเอ้ยหูยเกือบโดน ผ่านลูกไฟได้แล้วเร็วๆเร็วๆเร็วๆก่อนที่มันจะมา เอ่อยังไงยังไง อ่าโอเค แล้วก็ให้ไปเจอกันที่กรง ให้พอดีพอดีนะฮะ มันไม่ไปไกลๆอะลูกไฟอะ มันมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ เอายะเอายะ เอาละฮะ อ่าได้แล้วฮะ รอดแล้วรอดแล้ว ที่เหลือก็ บรรจบกันที่ตรงกลางครับ โบนัส ไม่ต้องเก็บอะไรเยอะ เอาแค่ โอ๊ยไม่ได้ ยังไงก็ต้องไปให้สุด เริ่มปวดหลังแล้ว โอ้โหอันนี้เหมือนจะยากว่ะ เหมือนจะยากว่ะ เนี่ยผมจะสับสนปุ่ม เอาแล้วอ๋อไอไอไอเทมนี้โอ้โหเดี๋ยว มันไม่ได้ดิ ตึบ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  ไอเทมเมื่อกี้นะฮะผ่านตลอดเหมือนดาวมาริโอ ขึ้นขึ้นขึ้นโอ้ยโอ้ยโดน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 เลยมอง มัวพะวงลูกไฟอยู่ ทางเงี้ยบังคับตัวเดียวสบายเลยนะ ไปด้วยกันไปด้วยกันจ้า อยู่ตรงนี้แหละนะอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้มันติดขอบ ไปไกลๆโอ้ยอย่ามาสิครับ นิดเดียวนิดเดียว เย้ โอ้ย เอ้ยเอ้ยได้ได้ได้ อ่าจังหวะมาฮะ ถ้าตรงสุดท้ายมันเป็นเส้นตรงแบบนี้ก็จะผ่าน อ่าได้ง่ายนะฮะอันนี้ก็ง่ายด่านนี้ก็ง่ายฮะ นี่ไงผ่านแล้ว ถ้าสุดท้ายมันมีเส้นตรงแบบนี้ให้เราได้ บรรจบ ไปไวครับผ่านไวฮะ ผ่านไวจ้าตรงสุดท้ายยังไงก็ต้องเดินให้ชิดขอบ ไม่เก็บเยอะขี้เกียจ เอาให้ผ่านไวๆ เฮ้ยลูกไฟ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  เออลูกไฟลูกไฟลูกไฟ ไปที่อื่นได้ไหม บ้าบอ โอเคหลุดมาได้แล้วหลุดมาได้แล้ว หลุดมาได้แล้วก็ต้องง่าย หลุดมาได้แล้วก็ต้องง่าย โอเค อ่าเรียบร้อย เฮ้ยอย่า วิ่งเร็วแบบนั้นเราหันป้อมปืนเราไม่ทันเลยนะ เอามาทำไมครับ ไปที่อื่นเถอะครับ โอ้มาใหม่เนี้ยจังหวะกำลังมาเลย เวลาจะหมดแล้วไปใกล้ๆโอ้โหไฟมาอีก ไปที่อื่น โอ้ลูกไฟกวนตีน เวลาหมด อ่า ลักไก่ได้ อันนี้กลางๆไม่ง่ายไม่ยาก โอ๊ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนได้ไหมงง เร็วๆผ่านลูกไฟได้ก็โอเคแล้ว ผ่านลูกไฟได้ก็โอเคแล้วนี่ไงล่ะ เร็วเร็วเร็วโอ๊ย มา โอ้ชั่วโมงแล้ว จริงๆพอแค่นี้ได้ไหมอ่ะ <laughs> ยังไงด่านมันก็อย่างเงี้ยนะมันไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา โอ้ยโดนจับ สวยแล้ว ช่วยช่วยแฟนช่วยแฟน จริงโดนจับอย่างนี้ก็ง่ายดีนะ โอ้โห เอาเอาแล้วครับเอาครับโอ้โดนเอออย่าเพิ่งอ่าเรียบร้อยครับ เอาละครับคุณผู้ชมผมจะเล่นแค่นี้นะครับ เพราะว่า ผมก็ไปดู YouTube แล้วแหละมันมีทั้งหมดเก้าสิบเก้าด่านนะครับแล้วก็จะวน วนมาที่ด่านหนึ่งใหม่ ส่วนความยากก็อย่างที่เห็นนะครับมันก็เนิบเนิบเท่าเดิมเท่าเดิมตลอด ฉะนั้นแล้วเล่นต่อไปมันก็คงจะไม่เกิดประโยชน์อะไรมากมาย แล้วมันก็ไม่มีฉากจบด้วยนะครับ ก็เลยเล่นให้ดูแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่ะก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเอาห้าสิบด่านพอ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วความยากอะไรมันก็ยังโทนโทนเดิมอยู่เอาละครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ